ยังไป
อ่ะ
รถก็บ่ทันได้รับอยู่
เออจังสิ
ยังให้ไปรับก่อนบ่ได้บ่
บ่บ่บ่
ปาด
อ่ะ
ละหัวใจลอยคอยสาวจอง
โอเคโอเคโอเคผ่านผ่านได้แล้วเอาเอารถไปจอด
เอาเขาอีกจักหน้อยเนี่ย ผู้นั่งถ้าฟังอยู่เนาะ
ยายลูกจอดรถก่อน
เอารถไปจอดก็ได้
เก่งใจเพิ่นเก่งใจเพิ่น
เอาไปสัน
โอเคโอเค
จ้าจ้าจ้า
อ่ะผ่าน
โอ้ยมันคักมันคัก
กำลังมวนไว้ย
อ่ะแล้วจังไหนดิจังสีไทยของเฮาจังไดบัดนี้ครับไอ้ไอ้เอาละของข่อยเด้บัดนี้
ของน้องบ่
ครับ
เอามาไหมบ่
มาทำไมตัวเฮ็ดคือเก่าเด้อเล่นคือเก่า
ไว้สิจำได้
เออคือเก่าโอ้ยจังไหนคือว่าทายก่อนข่อยซะนี่นั่นอยู่
ได้แล้ว
จักแล้ว ทายเอาเองพร้อมก็หาผู้ทายให้ก็ได้ดอก
นี่นี่นี่ให้น้องบิวคนนี่
เออให้เรา
กล้องนึงให้ไอ้บาทเนี้ย แต่กล้องสองได้เลยครับ
เออทายเห็นเล่าเนี่ย
ไอ้แกลงรถผมว่าไอ้
แม่มีขากล้อง
นี่แนวหันครับ
เรามีขากล้องด้วย
เดี๋ยวนะครับ
แม่เฮ็ดได้เงินอยู่สองเหรียญเลยเด้กลับไปบ้าน
เรามีขากล้อง
กลับไปบ้านแม่แม่ลงรายได้บ่เป็นเลยบ่ได้เอาคือบ่ได้เงินคนบ่อันนั้นบอกว่าสั่นได้ได้แล้วเดือนละสามพันเดือนหนึ่งได้
ยอดลง
ได้สี่เดือนหนึ่งได้สาม
โอ้ยเสียดายเนาะ
แม่เลยเศร้าเฮ็ด
มาได้แล้ว
อันเฮ็ดแล้วมาเบิ่งรายเงินบ่ได้เที่ย
โอเคมาสั่งก็ได้
รอบแรกนะคือได้คนเขา
เออเออของข่อย
เก่งว่าอันเฮาลงอันนั้นแล้วต้องลงรายได้แต่
เบิ่ง
อ่าโอเคโอเค
กี้มีแต่เก่งลงให้บัดนี้
เอามาใหม่ได้อบอกเขียก็บอกนี่อย่าเริ่มเด้อ
บ่บอกแม่เนาะเมียบ้านแม่ก็บ่รู้จักเฮ็ดแล้วคือเอาเงินเดือนคือบ่เข้าบ่เข้าอยู่
เห็นไหม
<laughs> พ่อใหญ่น้อยก็เริ่มได้
ได้บ่เสือ
นี่ล่ะคุณยายน้อยได้หรอก
บักเขืออยู่เอาไปไว้ไสล่ะ
มะเขืออยู่ข้างล่างนะบอกต้นมะเขือ
ได้ล่ะ
เอาเอาไปใส่ละ โยเอาไปใส่แล้วโยเอาไปเห็นว่างข้างล่าง
เจ้าหอบไปไสบุ
มันกินกับป่นหรอบ่
ตัวมันเออนั่นน่ะต้นมันต้นมัน
เขือ ต้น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 ค่ะ
ต้น
ในรถได้บอกครับ
โอ้ยต้นมะเขือกระซ้ำปานนี้แล้วเนาะหลายดอกสามดอกแล้ว
เอาไปมาแล้วนะผู้ใดเนาะผู้ใดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่สวัสดีครับ
ผู้ใดนะครับ
เอ้า
ไปเนี่ย
อ๋อมา
ผู้ใดว่าติ
ร้านอาหาร
นี่เราไทยไม่เป็นของ
กำลังกำลัง
เดี๋ยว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 
เป็นไทยของเรา
ต้มยำนะ
อย่าเฝ้าเข้ามาเลยครับ
อหย่างอ่ะ
ร้านยังบ่เปิดครับผมร้านยังบ่เปิดอยู่ครับ
อิหยังล่ะ
เอา
ร้านยังบ่เปิด
ผมมาให้
โจ้เป็นจับประตูไว้ไหมโจ้
มายามมายามโอ้ยไปจังได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครับให้
ไปเลยครับไป
เอาเฮ็ดเหรียญเฮ็ดลี
ไปครับไปเลยไปเลยครับ
นะเฮ็ดเหรียญเฮ็ดลี
ไปผู้ใดเอาหน้ากากออกก็น่ะไปเนี่ย
ไอ้ไฟไหม
เอาหน้ากากออกดู
แน่นี่ไหม
โอ้ยไอ้ไฟไฟสวัสดีครับ
มึงบอกที่สูงเลย
โอ้ มาอย่างครับนี่
ไอ้มาหาไทยยูทูบ
มาถ่ายยูทูบ
มันนั่นอยู่ในกรุงเทพบ่มีหมู่แม่ล่ะ
ผมมีหมู
ไอ้มาหาในเห็นแตะน้องแล้วอยู่แถวนี้เนาะ
โอ้ยมาบ่ได้ละไอ้ล้านก็เจ้ายังบ่เปิดยังบ่ฮอดเวลาอยู่ครับ
ว่าท่านน่ะเปิดล่ะแห่งดีคันเปิด
ครับ ท่านได้เปิดกสิมาจังได
คันเปิดแล้วมันบ่มีเวลาให้กัน
มันบ่เปิดมันสิเข้าได้จังได
เอาก็มาว่างก็มาหาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
บ่ได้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 ไปไปไปกลับไป
โอ้ย
โจโจส่งแขกเสียเวลาเวลาไปไปไป
อุ้ยไอ้ไอ้ผู้สาวน้องใหม่มาฝาก
ไปเลยครับ ฮะ
ผู้สาวน้องใหม่มาฝาก
เอาน้องไหม
ซับสดสดผมว่านี่
เฮ้ยมันสิบ่พอคุยกันได้อยู่บ่อ้ายเอามาเบิ่งกันนะน้องไหมอ่ะ
ลีลาเด้อ
เอาน้องใหม่มาเบิ่งกันนะ
ลีลาเด้อ มันจะกินวะล่ะเนอะ
เบิ่งกันนะแม่น้องใหม่
ไม่น่าจ้อ
มันเอาน้องใหม่ซ้ำสามาดิเจ้า
น้องใหม่บ้านเด้น้อง
มึงสิไปยังบักนี่โอ้ย
เอาไว้ เล่นละนี่
อืม
มึงก็อยู่นี่ตัว
คนละฟัง
โอ้คุณปอยฝ้ายมาเลยพรตัวนี้ มาเยี่ยมเยือนสแต็กแดกตับ
พร ไล่มาลัยพ้ร
โอ ยตรงไหนเนาะน่ะ
กูล่ะ
น้องใหม่มาซ้ำนี่นะ
ไอ้ขึ้นไปซับเอาต้นยอดมันผุด
ขึ้นไปซับยอดน้องใหม่
เออมันแสบกว่าอันซุ่มอยู่ขี้ดิน
มันอยู่สูง
อ้ายมาสร้างวาแต่บัดนี้
ทำไมพันไม้มันผุนอยู่ปลายพุ่นอ่ะ
อยู่สูง
มันมาต้นทำเสาไฟฟ้านี่อันนี้คุณบ่
พุ่นแล้ว
ที่นี่
พี่เพิ่นเบ้าเรียน
เจ้าขึ้นปีนไปตัดเอายอดมันมา
แม่แอน
โอ
นอไม้พันไม้มันสิขึ้นยุดยอดมันอีก
้ สุดยอดอีหลีไอ้โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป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 หน่อไม้เขาได้คนเขาบ่ได้เจ้าไปเก็บ
เนี่ยเนี่ย
อู้หน่อไม้หยังนี่
บักเขือบักเขือ เดี๋ยวเดี๋ยวบักเขือบักเขือละ
กูเพิ่งเคยเห็นหน่อไม้ขึ้นไปตัดทั้งยอดแล้วเอาลงมาไหมเฮ้ยขนลุกคุณน่ะ
พูดแล้วเนาะ ตัดมาจะทั้งหยอด
เออ ไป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 ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักเขือเดี๋ยวบักเขือ
ฮะ
เดี๋ยวบักเขือ
บักเขือกันนี่
เอามาให้น้องปลูกประดับร้าน มันเป็นบักเขือไงบักเขือเผาไหม
กินบักเขือเผา
หน่วยสมะเผาเนี่ย
ตกลงบักเขือหรือบักพร้าว
บักเขือแต่ว่าบักเขือเผา
เจ้าเอาบักเขือต้นบักเขืออยู่เทิงต้นมะพร้าวมา
บ่ซื้อพันธุ์มัน
เอามาเบิ่งกันนะ
มันคือยังหมีควายนี่ไหมคือว่าเป็นหมีคือเป็นหมีควายคล้ายๆกัน ว่าทำไมเขาใจยาก
เอียงวะโอ้เจ้านี่เนาะ
เอาไม่โจ้
ใส่ใส่ใส่โจโจจับไว้นี่ต้นมะเขือมานี่
เนี่ย
ต้นมะเขือพร้าว
ถ้าเอาเม็ดมันมาเพาะ
โอ้ นี่ปัจจุบัน
วันยามยามเขาเจ้ามากินเขาวกินน้ำเขาเจ้าจะได้เห็นมันโชว์พร้อม
นี่ผู้ใดมาลาสแตนตัดสิได้พอต้นมะเขือพี่ปอยไฟ
แม่นค่ะ
ผมว่ามันต้นจำปาบ่แม่นบ่
ฮะ
บ่แม่นต้นจำปาบ่
มึงเบิ่งหมองไหน
มันมีสี่ต้นเด้
จำปาสี่ต้นเอ้เฮ้ย ได้เว้ยบักนี่ได้ได้ได้
อายุ แสดงว่าอายุหลายเติบ
เอา ผู้ใดมาสแตนตัดสิได้พอต้นมะเขือพี่ปอยไฟเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บโยเอาไปเก็บ
ไปไปลาปะ
อย่าอย่า
โอ้ยขอของน้ำ
อย่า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 
ยังเย็ด
อย่าพึ่งเข้ามา ตรวจอุณหภูมิก่อน มามามา
เฮ้ยไอฉีดยาแล้ว
เอ้ยสวอปสวอปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอฉีดแล้วครบแล้ว
ตรวจหูดังก่อนอย่าพึ่ง
ตอนนั้นมาอยู่นี่
โอ้ยต้องแง่หูดังก่อนครับ เฮ้ยอย่าพึ่งแง่ดังก่อน
ได้ตรงนี้ไหม
แง่ดังก่อน
นักยำได้
เตรียมเตรียม
แง่หูหูนักยำอยู่
อาปากนำ
ครับนิ่งนิ่ง
สู้ผู้ชายเขาเบิ่งแง่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาตรงแง่หูดังกันก่อนแง่เย็นปีงนะอืมรับตารับตา นี่อย่าหัวไหมล่ะ
เจ็บ
หัวนี่มันสิตรวจ
มึงยังมีแตัวหัวบ่หอยจูบแล้วอยู่นี่อันผู้รู้อยู่นี่
คืออย่าง
หัวบ่หอยจูบขี้ดัง
โอ้อ่าตรวจเบ้างแล้วอ่าเอาไปให้หมอตรวจ
ปาด
อ่าอ่าตรวจอุณหภูมิก่อนหึ
หือบ่ดัง
ดูบ่ติด
หือ
มือใส่ดู มือใส่ดู เต็มใกล้ๆ
เออ
เอาไม้กันนะ
ปกมันว่าไอ้ปกติ
อุณหภูมิของร่างกายปกติ
เก่าห้องไอ้ตัวของ
โอเคเอาผ่านผ่านผ่าน
เอาห้องไอ้ตัวเนาะ
เอาของอายของอายเอา
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวมหน้ากาก
ปกติ โอเคปวดสวมหน้ากาก
โอเค ปวดตัวนะครับ
พออีกด้านหนึ่งล่ำล่ำล่ำแหม่ตลกจังซี่แหละโอ้
เด็กเอาง่ายมาก่อนว่าชีได้อยู่
เดี๋ยว
ว่าชี
ล่ำล่ำล่ำก่อนหนึ่งก่อน
ว่าชีมาตั้งแต่ฝุ่นแล้วเลี้ยวซ้ายนครนายกมาพุ่น
ไปยังคือพวกขี่มาแต่บ้านคือพวกขี่ได้รถ
งานอยากมาหอดไป
โอ้ยขี่
แทนที่สิมาถนนใหญ่แม่แม่
เออ
มาถนนน้อยเนี่ย
ผู้ใดแม่ใส่ผู้ใดน่ะ
ฮะ
เอามีคนทายอยู่สอง ผู้ใดนี่มากอมาแจกนี่
ฮะ
โอ้
บ้านไอายเป็นแฟนครับ
ถ่ายไว้แต่ให้ลูกหลานเบิ่งซื่อนี่ล่ะ
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวก่อน
ยัง
ล่ำก่อนขันล่ำพานสิให้เขา
จะเป็นยังมีแต่เสียงให้เฮาลำ
เอาล่ำตัวบ่ล่ำ
พินจักเพิ่นเข่งอันอันใดมา
เออเฮ็ดดนตรี
ตำบ่
ได้
เฮ็ดก็บ่เอารถอันหนีไปพุ่นแหนนบังจะเลย
เราว่าใจลอยคอยสาวเจ้าเป็นจังไดคู่สาวฟังเสียงอายบ่นออุ่นลาหัวใจชายเจอบุญสงสารอายเนี่ยบ่ดังอ้อยนา โอ้ยจะเป็นเข่าล้านยากเอาของมาฝากก็ยังบ่ได้เข้าอยู่ไอ้กูฟ้อนอีกเขาคิดว่ากูเป็นบ้าแล้วเนาะ
อ่าผ่าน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 
ตอนรถได้ป่ะเนี่ย
ไปเอารถไปจอดกัน
เออโอ้
โอ้ปล่อยฝ้ายมาลัยพรขอเสียงประมือรับปล่อยฝ้ายมาลัยพรคร
ครัับ
บ เออโอ้ขับรถไปได้ด้วยโอ้มาเยี่ยมมายามครับพี่น้องร้านท่านได้เปิดดอกอายไส้คนมีน้ำจิตน้ำใจเอาฮอดหน้อไม้มาฝากก็บักเขีย เอ
เรียกว่า
อไปไป
เยี่ยมแม่งเนี่ย
ไปสายเลยนะ มาคนไปกลับมา
เฮ็ดเอารถจอดหม้องอันนั้นแหน่เป็นหยังไปจอดหม้องเทียมละศาลแม่นหยังจั่งบ่บัง
ครับ
เจ้าอยากเบิ่งเดี๋ยวพอ
โอ้ยตัวสิเปิดได้เลยนี่ฮะเอานี่เลยสิเปิดก่อน
ของก็อย่าเฮ็ดโดนได้แหม
จอดเลยไอ้จอดเลย ฮะเออห้างมดแดง
มอไซค์ประตูบ่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปห้างมดแดงอยู่บ้านเฮาเลย
มอไซค์บ่มีอยู่ต้นกระโดนเด้ต้น
อยู่ต้นกระโดนบ้านเฮาแล้ว
ประตุ่มเดี๋ยวบอกประตุ่ม
ต้นโพก็มี
ฮะ
ต้นโพหลังบ้าน
ฮะโจข้าไปเอาบ่โจถูกจากสร้อยหนึ่งกุญแจเสียบอยู่หันเลย
รถไปไหนครับพี่ก้อง
อยู่นี่ในหมู่บ้านผ้าผ้าไปเอาอันห้างมดแดงเอามาห้างมาซื้อหลายๆห้างเลยใส่ถุงมาอยู่ซอยหนึ่งบาทได้น่ะ
เอาถุงบ่
มันมีกุญแจเสียบอยู่หันเอากุญแจมานำเด้อ
ใส่ถุงดำเอาถุงดำสี
เอาถุงอะไรอ่ะ
สีน้ำเงินอ่ะสีเขียวอ่ะถุงขยะเราอ่ะ
เอาถุง
ง่ายมาก
อ่ะเนี่ยแล้ว
อยู่ใต้นั่นน่ะตรงนั้นตะเกีย